ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
ในป่านั้นน่าจะมีของเล่น
ครับเมื่อคืนนี้ครับวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ 25 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 724 596 ครับเลขล่างก็ออก 45เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับเมื่อวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งโลด 5 กับ 6 พี่น้อง 5 กับ 6 มาทั้งสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ5กับมา 6กับมานะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดก็ที่โศกหมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนชุดวินเพิ่นพี่น้อง 4 5 6 0 1 2 0 1 2 นี่บ่มาพี่น้อง 4 5 5 4 มานำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับ เอามื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย 5กับ6ตัวเก่าพี่น้อง เอาเพื่อนได้มาสินะพี่น้องเนาะ ครับชุดเต็มชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง 60 61 62นะครับ5 50 51 52นะครับ ครับเน้นพี่น้อง 50 60นะครับ ครับส่วนตัวกันเพิ่นได้พี่น้องเด้อ ตัวกัน 40 41นะครับ กันไว้พี่น้อง <laughs> ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ เอาพี่น้องชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม
ตัวโน้เจอของ
ครับวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด5กับ6พี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นก็4 5 6 0 1 2พี่น้องเนาะ ครับจับคู่60 61 62 50 51 52กัน40 41พี่น้องเน้น60 50เนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นนะพี่น้อง เฮามักเฮากะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม